สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูฟลุ๊คเหมือนเดิม ในวันนี้เราจะมาขึ้นเนื้อหาใหม่ซึ่งนั่นก็คือการหารตัวที่มีตัวหารเป็น2หลักนั่นเอง ในคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องตัวหารที่เป็น1หลักใช่ไหมครูจะมายกตัวอย่างให้เราดูสักอันดีกว่า ตั้งโจทย์มาเอา 213,520 ละกันหารด้วย3ละกัน ทีนี้ ก่อนอื่นเราทำไงให้เราหา ตัวที่คูณอะไรแล้วใกล้เคียงกับ2ใช่ไหมซึ่งนั่นก็คือ0ใช่ไหม ทีนี้พอเป็น0ให้เรามาดูทั้ง2หลักพร้อมกัน3คูณอะไรได้ใกล้เคียง21 3คูณอะไร3คูณ7ใช่ไหม3คูณ7 21พอดีไหม21พอดีลบกันก็เหลือ0ทีนี้เราให้ทำไง ชัก3ลงมา3คูณอะไรได้3 3คูณ1เป็น3ลบกันก็เหลือ0นั่นเองลบกันแล้วเหลือ0ต่อมาก็ชัก5ลงมา3คูณอะไรได้ใกล้เคียง5 3คูณ1เป็น3ลบกันเหลือ2ทีนี้ก็ดึง2ลงมาใช่ไหม3คูณอะไรได้ใกล้เคียง2เอ้ย3คูณอะไรได้ใกล้เคียง22 3คูณ7ใช่ไหมเป็นเท่าไหร่21ลบกันแล้วเหลือ1เองต่อมาทีนี้ก็ ดึง0ลงมา3คูณอะไรได้ใกล้เคียง10 3คูณ3เป็น เท่าไหร่เป็น9ลบกันแล้วเหลือ1นั่นเอง ดังนั้น ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ข้อนี้ตอบ 71,173 เศษเท่าไหร่ เศษ1นั่นเองก็จะประมาณนี้มันเป็นการท่องสูตรคูณใช่ไหมที่ครูว่า3คูณอะไรเราได้3เนี่ย คือเราต้อง3คูณอะไร3คูณ1ใช่ไหม3คูณอะไรได้ใกล้ ได้6เนี่ย3คูณอะไรได้6 3คูณ2 3คูณอะไรได้9 3คูณอะไรได้9 3คูณ3นั่นเองแล้วทีนี้3คูณอะไรได้21ล่ะ3คูณอะไรได้21 3คูณ7นั่นเอง ก็จะหลักการเดียวกันที่เราหาตัวเลขมาหารนั่นเอง ทีนี้กลับมาดู2หลักมัน2หลักก็ทำคล้ายกันแต่ทีนี้เราจะไม่รู้ว่า สูตรคูณที่เป็น2หลักอย่างเงี้ย เราไม่ได้ท่องใช่ไหมเราท่องแค่ตั้งแต่2ถึงเท่าไหร่12เองเราท่องสูตรคูณอยู่แค่นี้ ทีนี้เราจะทำยังไงเรามาดูกันดีกว่า พ่อค้าโจทย์เขาบอกว่าพ่อค้านำผลไม้680ผลใส่ถุงถุงละ20ผลได้กี่ถุงทีนี้เราก็มา ลองตั้งหารกันดีกว่าปั๊บ680 680หารด้วย20เงื่อนไขก็คือทำเหมือนเดิมเลยเห็นไหม20คูณอะไรได้20 20คูณ1ใช่ไหม ทีนี้เราก็เขียนไปเลย20คูณ2เท่ากับเท่าไหร่40 20คูณ3เท่ากับ60ใช่ไหม ตัวแรก20หาร6ได้ไหมไม่ได้ให้เราเติม0ทีนี้เรามาดู2หลัก20คูณอะไรได้ใกล้เคียง68เห็นไหม เรามาลองดู20คูณ4สิ20คูณ4เราได้เท่าไหร่ เราได้80นั่นเองทีนี้มันเกินไหมถ้าเรา20คูณ4มันเกินใช่ไหมเห็นแล้วก็มา20คูณ3นี่ก็ใส่3ลงไป20คูณ3ไปเท่าไหร่60ลบกันแล้วเหลือ8ทีนี้ดึง0ลงมา20คูณอะไรได้80 20คูณ4นั่นเอง20คูณ4ได้80ลบกันแล้วเหลือ0นั่นเอง ทีนี้เรามาลองตรวจคำตอบดูซิเราก็เอาเท่าไหร่เอา34มาคูณ20ใช่ไหม0คูณ0เป็น0 0คูณ0เป็น0ก่อนคูณหลัก10ให้เราทำไงเติม0ไปกี่ตัว1ตัวทีนี้ก็เอา2คูณ4เป็น8 2คูณ3เป็น6พอคูณเสร็จแล้วให้มาทำไงบวกกันเป็น680ตรงกับโจทย์ไหมเอ่ยโจทย์เราคือตรงนี้ ตรงกันนั่นเอง ทีนี้แสดงว่าเราจะได้มะนาวกี่ถุงเอ่ยได้มะนาว34ถุงนั่นเองนี่คือคำตอบของมัน ก็หลักการเดียวกันเลย แค่เราต้องเพิ่มวิธีอะไรเอ่ย เพิ่มสูตรคูณตรงนี้เข้ามา ให้เราดูว่าเราจะใช้ตัวเลขอะไรในการเป็นคำตอบของผลหารนั่นเอง สำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็เรามาลองดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เขาบอกว่า 1079 หารด้วย50จากสถานการณ์เขาบอกว่าหยกนำลูกปัด 1,079 เมตรมาร้อยเป็นสร้อยคอเส้นละ50เมตรจะได้สร้อยคอกี่เส้นและเหลือลูกปัดกี่เม็ด เราก็มาลองตั้งโจทย์กันเลยดีกว่าปั๊บ 1079 หารด้วย50แล้วก็ตั้ง สูตรคูณแม่50ขึ้นมาเลย50คูณ1เป็น50 50คูณ2เป็นเท่าไหร่100 50คูณ3เป็น150เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน50หาร1ได้ไหมไม่ได้ให้เติม0ไป50ทีนี้เรามาดู2หลัก50หาร10ได้ไหม ไม่ได้ให้เราเติม0ไปอีก1ตัวทีนี้เรามาดู3ตัวทีนี้นะ50คูณอะไรได้ใกล้เคียง107 50คูณอะไรคูณ3ได้ไหมคูณ3เกินไหมเกินแสดงว่าเราต้องใช้คูณอะไร คูณ2นั่นเอง50คูณ2เป็น100ลบกันแล้วเหลือ7ใช่ไหม ลบกันแล้วเหลือ7ทีนี้ให้ทำไงต่อ ดึง79ลงดึง9ลงมาเป็น79ใช่ไหม50คูณอะไรได้ใกล้เคียง79คูณ2ได้ไหม คูณ2เกินไหมเกินเราต้องใช้คูณอะไร เราต้องใช้คูณอะไรต้องใช้คูณ1นั่นเองคูณ1เป็น50ลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่ ตรงนี้ลบกันแล้วเหลือ29นั่นเองเหลือ29ดังนั้นคำตอบก็คือ21เส้นแล้วเหลือเศษเท่าไหร่ เหลือเศษ29เมตรนั่นเองนี้เรามาลองตรวจสอบคำตอบดู เราก็เอา21คูณด้วย50ใช่ไหม ปั๊บปั๊บ0คูณ0 0คูณ1เป็น0 0คูณ2ก็เป็น0คูณหลัก10ไม่ทำไงเติม0 1ตัวเห็นก็5คูณ1เป็น5 5คูณ2เป็น10พอคูณกันเสร็จแล้วให้ทำไงให้บวกเท่าไหร่บวกเศษเข้าไป29ก็จะเท่ากับ 1079นั่นเองตรงกับโจทย์ไหมเอ่ย นี่ โจทย์อยู่นี่ ตรงกันไหมตรงกันแสดงว่าได้สร้อยคอทั้งหมด21เส้นและเหลือลูกปัดทั้งหมด29เม็ดนั่นเอง อย่าลืมนะ ถ้าใครยังท่องสูตรคูณพวกนี้ไม่ได้ให้เราลองตั้งสูตรคูณดู ให้เราลองตั้งเลขง่ายๆก่อนนะเลขที่ไม่ใช่2ถึง12เนี่ย2ถึง12เนี่ยคือเราท่องได้แล้วเราท่องได้แล้วถ้าใครยังท่องไม่คล่องก็ให้เราไปฝึกท่องให้คล่องนั่นเองเพราะว่าหลังจากนี้เราจะใช้ ตัวเลขอื่นที่ไม่ใช่2ถึง12แล้วนั่นเอง ต่อมาเขาบอกว่า 9,450 หารด้วย70 9,450 หารด้วย70ทีนี้เราก็ลอง ตั้งโจทย์มาก่อนเลย 9,450 หารด้วย70นั่นเอง ตั้งสูตรคูณ70คูณ1เท่ากับ70 70คูณ2เท่ากับเท่าไหร่140 70คูณ3เท่ากับเท่าไหร่210 70คูณ4เท่ากับเท่าไหร่7 4 28 280 70คูณ5เท่ากับ350นั่นเอง เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน70หาร9ได้ไหม หารไม่ได้ให้เราเติม0นี่เราก็มาดู2หลัก70หาร94ได้ไหมหารได้ อะไรใกล้เคียง94เอ่ย70คูณ2ใกล้เคียงไหมมันเกินนั่นเองเราจะใช้70คูณอะไร70คูณ1เป็น70ลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่ลบกันแล้ว ลบกันแล้วเหลือ20เท่าไหร่24นั่นเองทีนี้ก็ดึง5ลงมา70คูณอะไรได้ใกล้เคียง245คูณ4ได้ไหมคูณ4เกินไหมเกินทีนี้เราต้องใช้อะไรต้องใช้คูณ3นั่นเองก็คือ210ลบกันแล้วเหลือ35ทีนี้ก็ดึง0ลงมา70คูณอะไรได้350 70คูณ5นั่นเองก็ได้350ลบกันแล้วเหลือ0นั่นเองทีนี้เราลองตรวจสอบคำตอบดู เราก็เอาเท่าไหร่135คูณ70ใช่ไหม ทีนี้หลักหน่วยเราเป็น0แล้วก็เป็น0หมดเลย นะตัวคูณเราเป็น0ใช่ไหมคูณอะไรก็ได้0หมดเลยมีทั้งหมด3ตัวก่อนคูณหลัก10ให้เราทำไงให้เราเติม0ลงไป1ตัว7คูณ5เป็น35ใส่5ทด3 7 3 21บวกอีก3เป็น24ใส่4ทด2 7คูณ1เป็น7บวกอีก2เป็น9 9,450ตรงกับโจทย์ไหมเอ่ย ตรงกับตัวตั้งไหมตรงกันแสดงว่าผลหารข้อนี้ตอบ135นั่นเอง ต่อมาข้อที่2ข้อที่2เขาบอกว่าหาผลลัพธ์ของ 36,812 หารด้วย60และตรวจสอบ ตั้งโจทย์มาก่อนเลย 36,812 หารด้วย60นั่นเองเราก็ตั้งสูตรคูณแม่60ขึ้นมา60คูณ1เป็น60 60คูณ2เป็น120 60คูณ3เป็น180 60คูณ4เป็น240 60คูณ5เป็น300 60คูณ6เป็น360นะ360 360ทีนี้เราก็มาดู ผลหารกันดีกว่า60หาร3ลงตัวไหมไม่ได้นั่นเองก็เติม0ลงไป60หาร36ได้ไหมไม่ได้ก็เติม0ลงไปอีกอันนี้เรามาดู3ตัว60หาร368อะไรใกล้เคียง368 60คูณอะไร60คูณ6นั่นเองได้360ลบกันแล้วเหลือ8นั่นเองทีนี้ก็ดึง1ลงมา60คูณอะไรได้ใกล้เคียง81 60คูณ1นั่นเอง60คูณ1เป็น60ลบกันแล้วเหลือ21ทีนี้เราก็ดึง2ลงมา ดึง2ลงมาปั๊บเป็นนี้60อะไรได้ใกล้เคียง212 60คูณ3เป็นเท่าไหร่180ลบกันแล้วเหลือ32นั่นเอง ลบกันแล้วเหลือ32 32ทีนี้เราก็ลองตรวจสอบคำตอบดูซิเราก็เอา613คูณ60ใช่ไหม อันแรกเราก็เป็น0 0 0ก่อนเลยเพราะว่าหลักหน่วยเราเป็น0ใช่ไหมเนี่ยหลักหน่วยเราเป็นเลข0คูณอะไรก็ได้0ทีนี้เรามาคูณหลัก10ดูซิ คูณหลัก10ให้เราทำไปก่อนเติม0ลงไป1ตัว6คูณ3เป็น18ใส่8ทด1 6คูณ1เป็น6บวก1เป็น7 6คูณ6เป็น36บวกกันแล้วก็ได้ 36,780 บวกเศษเข้าไป32จะได้เท่ากับเท่าไหร่น่าเท่ากับ 36,812 นั่นเองตรงกับโจทย์ไหมเอ่ย ปั๊บโจทย์อยู่ตรงนี้ ตรงกับโจทย์ไหมเอ่ยตรงกันนั่นเองแสดงว่าผลหารที่เราหามาได้คือ613เศษ32นั่นเอง ก็จะประมาณนี้สำหรับการหารด้วยเลข2หลักนั่นเอง ทีนี้เรามาลองทำ2ข้อนี้ดูซิว่า เราจะทำได้หรือเปล่า อย่าลืมตรวจสอบด้วยนะมันมีตรวจสอบด้วยนะข้อนี้ ลองอยู่วิดีโอไว้ก่อนนะให้ลองทำดู แล้วครูจะเขียนสูตรคูณแม่30ไว้ให้30คูณ1เป็น30 30คูณ2เป็น60 30คูณ3เป็นเท่าไหร่ เป็น90 30คูณ4เป็น120 30คูณ5เป็น เท่าไหร่150 30คูณ6เป็น180 30คูณ7เป็น210นั่นเองอันนี้จะใช้ถึงแม่7นั่นเองถึงคูณ7นั่นเอง ต่อมานี้จะเป็นแม่40นะ40คูณ1เป็น40 40คูณ2เป็น80 40คูณ3เป็น120 40คูณ4เป็น160 40คูณ5เป็น200 40คูณ6เป็น240 40คูณ7เป็นเท่าไหร่280 40คูณ8เป็น320 40คูณ9เป็น360นี่จะใช้ถึงแม่9นั่นเองถึงคูณ9เราลองทำดู2ข้อ สำหรับคนที่ทำเสร็จแล้วครูจะมาพาเฉลยพร้อมกันนั่นเอง เราก็ตั้งโจทย์มาก่อนเลย2160หารด้วย 30นั่นเอง ตัวแรกเราหารลงตัวหารได้ไหมหารไม่ได้เติม0ตัวที่2เรายังหารได้ไหม หารไม่ได้ให้เติม0ไปที่เรามาดู3ตัว260 216อะไรใกล้เคียง216 30คูณอะไรได้ใกล้เคียง216 30คูณ7นั่นเองเป็นเท่าไหร่ เป็น210ลบกันแล้วเหลือ6ทีนี้เราก็ชัก6ลงมาชัก0ลงมาอยู่ข้างๆ6 30คูณอะไรได้60 30คูณ2เป็น60ลบกันแล้วเหลือ0ไหม0แสดงว่าข้อนี้มีเศษไหมไม่มีนั่นเองทีนี้เราตรวจสอบเราก็เอา72คูณ30 72คูณ30แล้วเราได้เท่าไหร่ เราลองคำนวณดูซิ เดี๋ยวครู ทดใส่ไหนดีทดใส่นี่แล้วกัน72คูณ30 0 0คูณ0ก็เป็น0พอคูณหลัก10ให้เราเติม0เป็น1ตัว3คูณ2เป็น6 3คูณ7เป็น21ได้ตรงกับโจทย์ไหมเอ่ย นี่โจทย์อยู่นี่ ตรงกันไหมตรงกันแสดงว่า คำตอบที่เราหามาถูกต้องไหมเอ่ย ถูกต้องนั่นเองดังนั้น 2,160 หารด้วย30เท่ากับ72นั่นเองนะข้อนี้ตอบ72ทีนี้เรามาดู ข้อที่2นั่นเอง 78,954 หารด้วย40 40หาร7ได้ไหม หารไม่ได้เราเติม0นี่เรามาดู2ตัว40คูณอะไรได้ใกล้เคียง78 40คูณ2ได้ไหม เกินไหมเกินแล้วก็ใช้40คูณ1นั่นเอง40คูณ1เป็นเท่าไหร่ เป็น40นั่นเองเป็น40ลบกันแล้วเหลือ8อันนี้เหลือ3เป็น38ต่อมาให้ชัก9ลงมาใช่ไหม40คูณอะไรได้ใกล้เคียงเดี๋ยวครูเพิ่มอันนี้ก่อน40คูณ10เป็น400 40คูณอะไรได้ใกล้เคียง389คูณ10ได้ไหม คูณ10เกินนะแล้วก็ใช้คูณ9นั่นเองคูณ9เป็นเท่าไหร่360ลบกันแล้วเหลือ9ลบกันแล้วเหลือ2ต่อมาก็ ชัก5ลงมา ชัก5ลงมาปั๊บ40คูณอะไรได้ใกล้เคียง295 295ไหนหาดูซิอันนี้ไง ถ้าเอาคูณ8มันเกินไหมเกินนั่นเองเราจะใช้คูณ7นั่นเองคูณ7เลข7นั่นเนี่ยแบบเขียนใหม่ก่อนนะ เลข7 40คูณ7เป็น280ลบกันแล้วเหลือ5ลบกันแล้วเหลือ1ทีนี้ก็ดึง4ลงมาเป็น154 40คูณอะไรได้ใกล้เคียง154คูณ4ได้ไหม คูณ4เกินไหม เกินนั่นเองเลยใช้คูณเท่าไหร่ คูณ3คูณ3แล้วเหลือคูณ3เป็น100เท่าไหร่120ลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่ ลบกันเหลือ4เหลือ3มา ทีนี้ข้อนี้ก็จะเศษ34นั่นเอง เราตรวจสอบเราลองตรวจสอบดูซิ1 9 7 3คูณเท่าไหร่คูณ40คูณการ0 0ก็เป็น0ใช่ไหมข้างบนเป็น0หมดเลยเพราะว่าตัวหารหลักหน่วยเราเป็น0ไอตัวคูณหลักหน่วยเราเป็น0ต่อมาเรามาดูตัวคูณหลัก10ตัวคูณหลัก10เป็นเลขอะไรเลข4ก่อนคูณหลัก10ให้เราทำไงก่อนเติม0ลงไปกี่ตัว1ตัว4คูณ3เป็น12ใส่2ทด1 4คูณ7เป็นเท่าไหร่4คูณ7เป็น28บวก1เป็น29ใส่9ทด2 4คูณ9เป็น36บวกอีก2เป็น38ใส่8ทด3 4คูณ1เป็น4บวกอีก3เป็น7นั่นเองทีนี้เราเศษเท่าไหร่ เศษ34แล้วก็บวกเพิ่มเข้าไป34ผมบวกเพิ่มเข้าไปแล้วจะเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ 78,954 นั่นเองตรงกับโจทย์ไหมเอ่ยโจทย์เราอยู่ตรงนี้ ตรงกับตัวตั้งไหม ตรงกันนั่นเอง นี่เราก็ได้คำตอบแล้ว ตรวจสอบก็คือ40คูณ 1,973 บวกด้วย34เท่ากับ78954นั่นเอง ดังนั้น78954หารด้วย40เท่ากับ 1,973 เศษ34นั่นเองตอบก็คือ 1,900 เดี๋ยวครูเขียนใหม่ก่อน 1,973 เศษ34นั่นเองสำหรับคณิตศาสตร์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ